ไฮไลท์ XM8 EP 1 เริ่ม ตือ ตือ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  ดูไฮไลท์ของผมนะครับว่าผมตึงไหม สวัสดีครับเพื่อนๆ ก็ว่าผมจะเอาไปแลกโทก้อนอยู่นะ100โทเค็นนะผมไม่แลกอะไรหรอก แลกโทก้อนอย่างเดียว นั่นแหละ ก็ว่า
ที่สังคมเหี้ยอะไรจ้างช่างไม่รู้กี่คน
นี่ ไฮไลท์นะไฮไลท์ไปเริ่ม
แต่แม่งรอดทุกคดี
ไฮไลท์ไฮไลท์ไฮไลท์มีอักษรกลางอักษรสูง
นายขัดแข้งขาแม่งจ้างเขา
โอ้โอ
ยิง
ปะจะ ปะจะ ปุ๊บ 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 โอ้จะปุ๊บปุ๊บนี่ไงไฮไลท์ฮะ
มันนกเงี้ย
มันจะหัวอย่างเดียวนะครับมันจะหัวอย่างเดียว
แม่งนั่งเนี่ย
จะต้องหัวอย่างเดียวนะไฮไลท์ XM8 เรา ทำไมไม่ตายฮะ โอ้โหช่างอึดถึกทนฮะ ผมว่าผมจะซื้อนิกิตาหรือว่าวูบลาดีวะ โอเคนะทุกคนแล้วเราก็กระโดดปัดมาแล้ว ก็เล่นเชิงตึง โอเคนะปวดว้าวตาย มันไม่ไฮไลท์แล้วมันไม่ไฮไลท์แล้ว ทุกคนผมไม่ไฮไลท์แล้วนะ โอ้ผมตาย โดน XM8 ด้วยกันเล่นงานฮะเฮ้ย XM8 อัตราการยิง2ผมไม่ได้ว่ะ ผมได้ M60 เฉย Fuck you 2 นัดตาย วิ่งปัดปึ๊บปึ๊บปึ๊บ ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ ทุกคนอาจจะผมว่าผมเล่นกากในโหมดนี้นั่นไฮไลท์ XM8 ของเราก็กากนิดนึงนะฮะ แล้วก็โดดไปแล้วก็โดดปาดไปแล้วก็ยิงหัวไม่ได้แล้วก็ปังไอ้วอแล้วก็ยังไงครับ จังหวะนี้ปึ๊กเร็วก็ตายฮะ เขาเอาเสื้อมาจากไหนกันวะ มันไม่รู้ว่าผมอยากได้ XM8 อัตราการยิงสอง ยังไงครับจังหวะนี้ยิงขาไปครับแล้วก็ตายฮะ แม่งยังอึดห้าช็อตเมื่อกี้ ขออีกตัวหนึ่งได้ไหมไฮไลท์ครับไฮไลท์ฮะ ใช่ บอกว่าไอ้ร้องอีหลาคำเพลงโอ้ย อันนี้น่าจะอยู่แคนเทอร์โบนะครับ ด้วยมันคง จังหวะนี้ครับกระโดดสโคปยิงไปนะครับแล้วก็โดนหัวไปนะ ก็รอแม่งสวนมาก่อนนะครับ ฟักอยู่ยิงผม แล้วผมอยากรู้เว้ยว่าเขาเสื้อจากไหนกัน จะ จะ what the fuck you เจอกู แม่งแรงมาก ตัวก็อีก โอ้ย fuck fuck
ช็อปไม่ได้ซื้อ มันมีอันนึงมันหมดแต่อันนั้นที่มีน้ำตาลอะ
โอ้ fuck you แป๊กแป๊ก
ที่มันจะขายในร้านขนม
โอ้ เฮ้ยขอกินหน่อย บุกี้ก็ใจอ่องเซย มูกิโนไซอ่องเซย มุย ว้าวว้าวว้าว ทุกคนเมื่อกี้เลือดผมเหลือ10ใช่ไหมแล้วผมก็จะเล่นคอมโบ ก็คือผมตายอีกแล้วนะครับผมตายบ่อยนะครับเพราะผมกากครับ โอ้ fuck you ผมว่าผมจะเอาเก็บเสียง แรงมากเลยอ่ะ ต้องรอให้เป้ายืนนิ่งๆนิดหนึ่งนะมันถึงจะยิง
เฮ้ยซื้อหวยลาวยังเนี่ย ทิ้ง
มูกิตุย
ทิ้ง ทิ้งเด็กออกกลางตู่เลยอ่ะ ซื้อให้หน่อยซื้อให้หน่อย
มันไม่ไฮไลท์แล้วเนี่ย ไฮไลท์หน่อย
สอ
พาว
อีก ทอสอ ซื้อได้กลางสูงอยู่
ก็ยืนนิ่งๆให้เขายิงไปแล้วนะจังหวะนี้
ขึ้นแล้ว
50ตัวพอเอา20ตัวพอ ไม่ใช่ดีกว่าเอากี่ตัวดีวะ ก็ปัดมาแล้วก็เหลี่ยมไปก่อนหนึ่งนะ แล้วเราก็เหลี่ยมไม่ได้ฮะมึงเล่นอย่าง
อ๋อเบาๆสิ
คมมากนะครับจังหวะนี้ยังไงยังไง ผมเล่นสเต็ปนักแข่งนะครับแต่ผมก็ตายครับโทษเกิด
ทำเชื่อมาแล้วก็แม่
โอ้ย บีกินหนู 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 มันไม่ตายวะ ดูเลือดมันลดดิเลือด
ว่ายืด
แม่งโคตรเยอะเลย ฟัก เฮ้ยมี40อะไรวะ ไม่เคยเห็นเลย หรือว่าผมไม่ทันวะ มันไม่ก็ไม่ทันอยู่แล้วอะเวลผม50อะ แล้วก็ปาดไปแล้วก็ตายแล้ว ก็ปาดตัวนั้นแล้วก็ยังไงครับจังหวะนี้ ตั้งไอ้วอลทั้งไอ้เวนเลยแม่งยิง ผมยิงปาดมาครับ โอ้มันเล่นเนี้ยจังวะ เฮ้ยอันนี้ผมเคยเห็นอยู่ในฟาร์มานี่แม่งโคตรเลย เป็นสเต็ปนักแข่งครับแล้วก็ยังไงจะกูแพ้บอทครับ ผมโคตรกากอะผมแพ้บอทเอาบอทตรงไหนก่อนมันไม่ใช่บอทครับ กูเอ๋ยอะ มึงก็ตายคาอากาศไปสิคะ มาดิมาดิ อยากไล่วูบลาบวูบลา ปาดซ้ายมาครับ กระโดดไป กระโดดมาครับ โว้ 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 แตกแตกนะกูไม่ปัด ปักปักปัก อุ้ย เนี่ยเขาเอาเสื้อมาจากไหนกันวะเขาแจกกล่องวันที่18ไม่ใช่หรอเขาไปเอามาจากไหนกันก่อน ล่าสุดคืองงมากเลยนะว่าเขาเอามาฟักยูคนดูผมยังไม่ทันขยับตัวแม่งยิงให้ผมเม็ดเดียวเลย ก็ป่าซ้ายมาแล้วก็ยังไงครับจังหวะนี้แล้วก็ ยังไงครับแล้วก็ยังไงครับ
คือ
ยังไงตายไปซะไอเวน ไอตัวนั้นแม่งไม่ตายครับผมตายแทน มึงตายเถอะเฮ้ยมึงไม่ตายได้ไงก่อนมันอะไรเนี่ยมันโป๊เปล่าวะ โอเคทุกคนผมจะขออีก3คิวแล้วก็จะปิดคลิป
ยิงไม่โดน
นี่ไงมึงมาดิ อ้อฟักอย่าตาย เลย โอ้ผมอยากได้ฟาร์มาสกินนะแต่ผมก็ ตาย เว้ย มันเยอะอะ ทุกคนคิดดู เราต้องมาสู้กันทั้งหมดเลยแล้วคิดดูความอึดอดทนว่าจะเยอะขนาดไหน มึงทำให้กูต้องใช้กระสุนแบบนี้นะครับแล้วยังไงครับยังไงครับยังไงกูตายครับ มึงต้องเจอกระสุน RPG ฟัก ว้ามึงอะไม่มีทางยิงกูได้หรอก ฮึบฮึบ ใจเย็นพี่ใจเย็นเพื่อ คิดอยู่
เรื่องมีประโยชน์ไล่เลข
ยังไงยังไงยังไง ดึงระ แตก แรงเกินพี่ นี่อันนี้มันคือ skin อะไรวะมันโคตรรัว จีวะ ไซโยนาระ มึงจีวะ ไซโยนาระ มึงมาดิวะ มึงมาดิ มึงมาดิมึงมาดิมึงมาดิ มึงมาดิ เฮ้ย ลืมตัว ก็ ขออีก3คิว เอา30ก็ได้ ก็ใจจะเลย ตาย
รู้จักชื่อมันแล้วทำไมถึงจำไม่ได้ รู้จักชื่อไม่ใช่เหรอ
โอเคครับใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องแม่จ๋าให้ชาแนลให้เธอต่อไปครับสำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ